ทำเฟซก่อนแล้วกันนะ
ใครอ่ะ
บอยเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย ว่าตอนนี้
ใครอ่ะ
ไม่ไม่
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมอะไรดี
เกิดอะไรขึ้นพี่ปิ๊ก
skip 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 skip
อ๋อ ดาว
ไม่อ่ะ
โอดปอโอดปอ
หลงด้วยประเด็นคือหลง
ทำไมทำไม
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่ปิงพี่ปิงพูดมามีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ย
น่าสนใจนะ
พี่ฟังจากเหตุผลเมื่อกี้แล้วโอ้โหขึ้นมากๆพี่ขึ้นเลยเนี่ย ไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะ
อะไรฉันโหวต skip แล้วกัน
skip ไป skip ไป
skip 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 ได้ได้ได้ไอ้อาอาฝากหน่อย
ฝากอะไรวะ
เอาไปแต้มหนึ่ง
เหี้ย
เดี๋ยว
อ่า
อ่ะ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะสามคนนี้เยอะ
ไม่อาร์ตชื่ออะไรฮะวะโทษ
กูกูแค่หนึ่งมึงล่อสามเลยวันมึงมึงหาเสียงจากไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่กู
ยิงใครดีวะ
ไอบอลไอบอลไอบอล มามาตามตามกูมาตาม
อ่าอ่า
อันนี้มา
ว่านะตอนเนี้ยเล่นรวมกลุ่มว่าโอเคกว่าวะ
ใช่
ไม่งั้นจะแย่
โดนปาดกันเป็นกลุ่ม
เพราะว่า
ไม่ว่ะ
คนตาย
ไม่แน่จะมี
กูคิดว่าไอ้พลอยกับไอ้บอลเว้ยตอนเนี้ยในหัวกูนะ
ยังไม่มีคนตาย
เราเราเราอยู่
ในหัวคือแบบ
ไอ้ปิ๊งเป็นอะไรเอา
ไอ้ชิกูจำเป็ดกับห่านสลับกันในกูเป็นห่านโอเคเนี่ย
ถ้ามีคน
ไอ้นี่เป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นทำเฟซอยู่
เวทอะไรอ่ะเวทอะไรอ่ะ
แปะแผ่นป้ายคนร้าย
ผมทำการบ้านอยู่พี่
ยังไม่มีคนตาย
ไอ้พลไอ้บอลกับไอ้พลอยมันหายไปนานเลยนี่
เออ
ยังไม่มีคนตาย
เอ้ยโอ้ยยังจะปาดกูปะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจ ว่า อาร์ต
ฮะ
มึงคิดว่าไอบอลเป็นใช่ไหม
ยังไม่มีคน
เออกูคิดว่าไอ้บอลกับไอ้พลอยอ่ะมันแยกไปอะดิมันยังไม่มีคนตายเลยดิ
ยัง
ไม่ไม่เมื่อกี้พลอย
ตาย
ท่อโชว์อยู่
ยังไม่มีคนตายฉันยังไม่เห็นดวงวิญญาณ
วนโปเต้วนโปเต้วนโปเต้
เขาไม่ทำอะไรนะ
หาคนร้ายก่อน หลบก่อน ไอปอเป็นเว้ยปอเป็นเว้ย เพราะว่ากูอ่ะเป็น sheriff ไม่ไม่มึงฟังกูก่อน
ไอ้บอล
มึงฟัง
เพื่อน
ฟังกูก่อนไอ้โก้ โก้มึงฟังกู
ฟัง
ฟังกูก่อนฟังกูก่อนไอ้เบอร์มังค่า
เรื่องไงพี่อาร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนฟังพี่อาร์ตกันนะ
ฟัง ฟังกูก่อน
อ่า
กูมีปืนนัดเดียวโก้กูบอกแค่นี้ กูไม่มีมีดกูมีปืน
อ๋อ
โหวตไอบอลเลยตะกี้ตะกี้พลอยบอกว่าไอบอลโหวตโหวต
ใช่เอาไอ้บอลก่อนโก้
เดี๋ยวไม่คือคือกูเห็น
ถ้าไอ้บอลถ้าไอ้บอลใช่คือชนะเลยเว้ย
โหวตไอบอลเลยเพราะว่าตะกี้พลอยพูดว่าไอบอลเป็นชื่อแรกก็โหวตไอบอลเลย
ไม่คือคือกูคือกูยังไม่ค่อยรู้
ถ้าพี่บอลตายไปแล้ว และเกมยังไม่จบบทพี่อาร์ตนะ
ไม่แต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 ่บอลมันฆ่าพี่เซฟ
โหวตเลยโหวตเลยโหวต
ไอ้เต้หรือเปล่า
กู
ไอเต้
แทงไอ้เต้ด้วยกระสุนหนึ่งนัด
โหวตเลยโหวตเลย
ไอบอล
เจอลิฟต์มันมีสองคนเหรอ
กระสุนอยู่ที่กูเว้ยบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่
โหวตไอบอลเลยโหวตไอบอลโหวตไอบอลไอบอลเป็นไอบอลเป็น
กูกูไม่ใช่กูไม่ใช่ sheriff
ใช่
ไอบ
อลเป็นโหวตไอบอล
โอ้ย
กูไม่ใช่ sheriff
เสียงดังเฮ้ย
เยี่ยมไม่ใส่ไว้
กูเป็นในตัวฆ่าเดี่ยว
โดนทำเหี้ย
ไอ้บอลลาก่อน
เอ้าโหวตไอบอลทำไมอ่ะ
จบเกมเลยไหมเนี่ย
จบเกมแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าไม่จบพี่อาร์ตตายนี่
ขอร้องละพูดคน
อุ้ยเอาแล้ว โก้อยู่ไหนวะโก้ไอ้โก้โก้
พี่อาร์ต
โก้กูมี
เป็นปะเนี่ย
กูมีกระสุนจริงๆมึงมึงดูมึงดูมึงดูจากไอ้ไอ้ไอ้ชมพูนี่ก็ได้มึงดู
เดี๋ยว
โก้มึงเยอะเลยกูไหม
ยิงกู
ดูมึงดูมึงดู
อย่าก็อย่า
เฮ้ยไอ้นี่เป็น
ก็เชื่อว่ะก็เชื่อว่ะก็เชื่อ
เออเห็นไหมกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
อย่าอย่ากดอย่ากดไม่ต้องกด
เลเวอร์ดิพี่นิ่มอะ
เลเวอร์ใครวะ
ไม่รู้อะ
มึงว่าอีกคนนึงใครเป็น มันต้องการคนที่เสียสละวะโก้
เลเวอร์ไหม
ใครเป็นเลเวอร์
อีกกี่วิอ่ะ โก้จะ
เฮ้ย ไอ้โก้ ชนะเฉย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแล้วทำไมเป็นกู แล้วทำไมถึงทำกูแล้วทำไมถึงเป็นกู
ไอ้โก้
เฮ้ย sheriff มันยิงถูกหมดเลยอย่างโหดเลย
เนี่ยเป็น sheriff จริงปะ